ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาสอนนะครับกับวิธีการเชื่อมนะครับไมค์นะครับ zoom h1n นะครับกับมือถือตระกูล Android นะครับก็ใช้กันง่ายๆเลยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า zoom h1n1 เนี่ยมันเป็นไมค์นะครับที่ จับความละเอียดได้สูงนะครับในงบประมาณไม่เกิน 4,000 เนี่ยพี่อั้นให้ตัวนี้จัดเป็น top 3 เลยนะครับก็วิธีการเชื่อมกับมือถือ Android ง่ายๆครับเวลาที่เราบันทึกเสียงนะครับที่เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับอย่างแรกนะครับเราจะต้องมีไอ้ตัวนี้ครับนี่ไอ้ตัวที่เป็นแจ็คอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยมันจะมี 2 อันนะที่มันเป็นไมค์นะครับกับหูฟังมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วตรงนี้ต้องเป็น 3 ขีดนะครับเล็กตัวหนึ่งนะครับ เราก็ใช้แบบตัวนี้ครับ2ขีดนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เชื่อมต่อแล้วเป็นแบบ 2 ขีด โดยอย่างแรกนะครับ เราก็ เอาตรงนี้ครับ แบบ 3 ขีดเนี่ย ไปจิ้มเข้ากับ ปึ๊บนะครับ โทรศัพท์มือถือ จากนั้นไอ้ตรงนี้มันจะมีส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ มันจะมีหูฟังกับเป็นไมค์ให้เราเชื่อมตรงไมค์นะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ไมค์ตรงนี้ จิ้มเข้าไปกับไอ้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นในส่วนของไมค์ที่มันว่างอยู่นะครับ ให้เราไปเชื่อมกับ Zoom H1N1 นะครับ ในส่วนที่มันเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีสีเขียวที่เขียนว่า Line Out นะครับ ก็จิ้มเข้าไปครับ ตรง Line Out โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้ครับก็สามารถอัดได้ คราวนี้นะครับ พอเวลาเราเปิดปุ๊บวิดีโอเข้าไป ตึ๊ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับ แล้วก็กดปุ๊บนะครับ record เข้ามา มันจะขึ้นว่าการบันทึกเสียงผ่านหูฟังนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นว่าการบันทึกเสียงผ่านหูฟังอ่ะ มันก็คือว่ามันบันทึกผ่านซูมนั่นแหละนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจิ้มไปนะครับ มันไม่ขึ้นว่าการบันทึกเสียงใส่หูฟังเนี่ย คุณก็ต้องเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ก็บางทีเนี่ยมันก็มีบางจังหวะนะครับที่มันทำอย่างเงี้ยเอ้ยมันไม่ขึ้น ผ่านหูฟังนะครับแสดงว่ามันยังไม่ได้ แต่ว่าบางทีเสียบแล้วมันก็ขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดสังเกตก็คือว่าการบันทึกเสียงผ่านหูฟังครับ ต้องดูตรงนี้ให้ดีถ้าเกิดมันขึ้นแล้วแสดงว่าเราสามารถอัดได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ